ตอนป หกได้เกรด สามจุดแปด พ่อบอกได้น้อย ทำไงดีครับ หรือต้องทำใจ ฮะ สามจุดแปด น้อยเหรอลูก พ่อบอกน้อยจริงๆเหรอ ทำไงดีครับ หรือต้องทำใจ เอาจริงๆนะ สำหรับพี่ พี่ว่าเยอะ เห็นไหม ที่พี่บอกวันนี้ว่าสมองใคร ความคิดคนนั้นใช่ป่ะ ทีนี้ตอนนี้คือพ่อเขารู้สึกว่าน้อย แปลว่าพ่อเขามีมาตรฐานที่สูงกว่านั้น แล้วหนูไม่ได้เติมเต็มมาตรฐานแกปตรงนั้นมันหายไป ดังนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าน้อยว่ะ แต่จริงๆแล้วเหมือนเหมือนแก้วน้ำอ่ะ หนูหนูมองเป็นแก้วน้ำก็ได้ แก้วน้ำที่เต็มแก้ว หนูใส่น้ำไปครึ่ง ไปไปก้นแก้วอ่ะ มีน้ำแค่ก้นแก้ว แก้วน้ำมีน้ำแค่ก้นแก้ว บางคนบอกว่าน้ำเหลือน้อยจังเลย แต่บางคนมาเห็นบอกว่า โอ๊ย เหลือน้ำตั้งเยอะแน่ เหลือตั้งเยอะหมายความว่าเขากินแล้วเขาแบบโอเค แต่บางคนเขารู้สึกหิวน้ำกว่านั้น แล้วเขารู้สึกว่าก้นแก้วเนี่ยมันคือแค่นี้เองอะเขาไม่พอใจเพราะความอยากได้ดั่งใจของเขา มันไม่ถูกตอบสนองค่ะลูก ดังนั้นหนูมองแบบนี้นะ ชิโน หนูมองแบบนี้นะ คำว่าทำใจของพี่ลึกลงไปกว่าคำว่าทำใจผิวน้ำของหนู ที่หนูสักแต่พูดว่าทำใจช่างมันเถอะ อันนี้ไม่ใช่ ทำใจของพี่คือเชิงลึกก็คือในเชิงจิตวิทยาคือหนูมองแบบนี้ว่าพ่อกำลังอยากได้ดั่งใจ แต่เราตอบสนองความได้ดั่งใจไม่ได้ เราตอบสนองเขาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรในจุดนี้ความอยากได้ดั่งใจของพ่อมันอยู่ที่ตัวเขาที่เขาต้องไปปรับใจ มันอยู่ที่แกปที่เขารับไม่ได้ในส่วนที่เหลือ ส่วนที่มันเหลืออีกนิดเดียวจะเต็มอยู่แล้ว เขารับไม่ได้ นึกออกไหม ดังนั้นเขาต้องไปปรับใจตัวเขา ในส่วนของเราเราทำเต็มที่แล้ว ถ้าเราทำเต็มที่แล้วเราจงพอใจกับความเต็มที่ของเรา และเดินหน้าต่อแค่นั้นเองดังนั้นนี่คือการทำใจโดยการที่เราไม่เจ็บกับเขา แล้วก็ไม่ต้องไปนอยต่อกับเขาด้วยนะ เขาจะนอยต่ออีก สามสี่ วันหรืออะไร จะพูดต่ออีก สามสี่ เดือน แล้วแต่เลย เราไปต่อเลยจ้า เราไปต่ออย่างเดียวเลยจ้า เราทำต่อเลยจ้า รอบหน้าเอาใหม่เนาะ เอาใหม่เนาะป๊าป๊าเนาะ เราพูดแบบนี้กับป๊าป๊าก็ได้นะ รอบหน้าเอาใหม่ได้นะป๊าป๊า ปรับใจนะ ปรับใจ บอกป๊าป๊าจับใจหน่อยนะ ป๊าป๊าจับใจหน่อยนะ ปรับใจนะ ปรับใจนะ ชิโนไปบอกเขาเลยเนาะไปบอกเขาเลยนะ ปรับใจนะป๊าป๊า ป๊าป๊าอยากได้ส่วนแกปที่เหลือนั่นน่ะ แต่ผมทำได้เท่านี้ และผมเต็มที่ที่สุดแล้ว สามจุดแปด พี่พูดเลยว่าพี่เกิดมา <laughs> ไม่เคยได้ สามจุดแปด จริง บางคนอาจจะช็อกเหมือนกันนะแบบ ฮะ ครูนิกกี้ไม่เคยได้ สามจุดแปด เลย จริง พี่ได้มากสุดนะ ตอนป.โท สามจุดห้าสอง มั้ง ใช่ป่าววะเออ น่าจะใช่ประมาณนั้นน่ะ คือ คือไม่อยากจะเปิดเดี๋ยวหาเฟซก่อน ฉันเคยลงเคยลงไว้ในเฟซว่าฉันได้ได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ตอนจบป.โท ซึ่งพี่จะบอกเลยนะ ตั้งแต่พี่เรียนมัธยมหนึ่งยันมหกมาเนี่ย พี่จะได้แตะสามตลอดเลย สองจุดแปด สองจุดเก้า ไม่เคยถึงสามเลย มันมีมีปีหนึ่งมีมีเทอมหนึ่งมีเทอมหนึ่งจำได้ละ มีเทอมหนึ่งตอนมมสี่หรือมห้าไม่รู้ ได้สามจุดหนึ่ง หรือสามจุดศูนย์หนึ่งเนี่ยจำไม่ได้ ดีใจมาก เพราะอะไร แม่งแตะสาม โอ้โห กูดีใจยิ่งกว่าได้สี่เลย <laughs> จริง แต่ถามว่าทุกวันนี้ชีวิตพี่ก็ใช้ชีวิตอยู่ได้ แล้วหูก็ไม่ได้หายไปไหนนะ ดังนั้นหนูไม่ต้องไปนอยขนาดนั้นจนแบบถึงขั้นฆ่าตัวตุยนะลูก มันมีแบบเรื่องเนี้ยที่เมื่อก่อนเขาแบบ มีเรื่องเนี้ยเยอะมากที่แบบเด็กจุฬาได้ สามจุดแปด ร้องไห้แล้วฆ่าตัวตุยอ่ะ ไม่เอานะ อย่าเอาความคิดนี้มาเด็ดขาดนะคะ <laughs> อย่าเอาความคิดนี้มาเด็ดขาดเพราะอะไร มันไร้สาระ มันไร้สาระ ไอ้ส่วนที่พ่ออยากได้ดั่งใจอะโคตรไร้สาระไหมล่ะ พี่ไม่ได้บอกว่าคะแนนของหนูมันไร้สาระนะ แต่พี่กำลังจะมองว่าส่วนที่พ่ออยากได้ดั่งใจแล้วพ่อไม่ได้ดั่งใจอะแม่งโคตรไร้สาระเลยเรื่องเนี้ย เก็ตป่ะ ความไม่ได้ดั่งใจของพ่อหนูต้องไปตุย เพื่ออะไรวะ แก๊ปเนี้ยมันจะได้มากขึ้นเหรอ มันก็ไม่ได้ป่ะ มันก็ไม่ได้มามากขึ้น แต่ถามว่าตอนนั้นหนูเสียใจใช่ คนคนนั้นเขาคงเสียใจมากๆว่ามันไม่ ไม่ ไม่ได้ถูกยอมรับไง มันแพ้ไงคะ นี่ไง แพ้ไม่ได้ถูกยอมรับ อ่อนแอเลย พ่อพูดว่าอะไรต่างๆนานา แม่งทำไมได้แค่นี้ อ่อนแอมาก แย่มากเลยลูก ไร้ค่าขึ้นมาทันทีเลย สามจุดแปด ของมึง แต่สำหรับกูนี่ สามจุดแปด นี่กูแบบ <laughs> โห ถ้ากูได้นี่คงแบบ โอ้ ว้าวเลยนะ นึกออกว่าเหมือนเด็กจุฬาที่เขาได้ สามจุดแปด แล้วเขาฆ่าตัวตุยอ่ะ มันไม่มีประโยชน์นะลูก <laughs> นึกออกปะ มันไม่มีประโยชน์เพราะว่าอะไร คือณจุดนั้นหนูรู้สึกแย่มาก แต่สุดท้ายหนูก็ไม่ได้ใช้ชีวิตต่อ และคะแนนที่หนูทำมาหนูจะไม่ได้ใช้เลยนะ เหมือนแบบ เหมือนมีอยู่น้องคนนึง น้องคนนึง เอ่อ สอบหมอมั้ง คะแนนขาดไปคะแนนหนึ่ง คะแนนขาดไปคะแนนหนึ่งเว้ย แล้วจุฬาเขาตัดปัดตกว่า ไม่ผ่าน เพราะคะแนนขาดจริง คือมันมีเกณฑ์ของเขาอะเนาะ แล้วคะแนนขาดไปคะแนนหนึ่งอะมันไม่ผ่าน ปรากฏว่าน้องก็เลยเลือกที่จะ drop และไม่เรียนละ เอ้า พี่ก็เลยแบบ เอ้า ทำไมอะ คือสิ่งที่เขาพลาดก็คือว่าคะแนนขาดไปหนึ่งคะแนน สมมุติเต็มห้าร้อยได้สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ไอ้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยไปเข้าคณะอื่นหรือหมอที่ เขาเรียกอะไร มหาลัยอื่นอะ หมอที่มหาลัยอื่นก็ได้ นึกออกว่าคะแนนตรงนี้มันเป็นประโยชน์มาก มันเอาไว้ใช้ได้ต่อ แต่กลายว่าเขา drop ไปแล้วหลังจากนั้น พอ drop ไปหลายปีกลายว่าคะแนนตัวเนี้ยมันใช้ได้ในปีนั้นใช่ป่ะ คะแนนมันจะใช้ได้ในตอนนั้น หมายความว่าหลังจากนี้คะแนนก็เป็นศูนย์ หมายความว่าหนูต้องสอบใหม่หมด หนูต้องไปแกะแผ่น หนูต้องไปยื่นอะไรใหม่หมดใช่ป่ะ แล้วทีนี้กลายว่าพอณจุดนี้พอเลย drop มาสองปีแล้วมันก็ไปต่อไม่ได้แล้ว มันตามไม่ทันแล้วว่าเขาไปสอบอะไรกันยังไงนะ ไม่ได้ตามแล้ว สุดท้าย คะแนนที่ทำมาเกือบจะถึงหมอแล้ว มันพลาดโอกาสไปใช้อย่างอื่นไหม get ปะใคร get พิมพ์ get ค่ะ get นัยยะพี่ที่หมายถึงปะชิโนเข้าใจที่พี่พูดใช่ไหม สามจุดแปด ของหนูอะ ไม่เอานะ อย่าไปคิดสั้นแล้วแพ้พ่ายอะไรแบบนี้นะลูก <laughs> ไม่เอานะ ไม่เอานะ เข้าใจใช่ปะหนูไม่มี mindset อย่างนี้ใช่ไหม ถ้าไม่มีก็ดีแล้ว ไม่มีก็ดีแล้ว แต่พี่เพิ่มให้เผื่อว่าวันหนึ่งหนูจะรู้สึกว่าพ่ายแพ้ต่อความรู้สึกที่พ่อใส่ให้หนูมา